วันนี้ก็มาหายายนะครับ มาถามเมืองยายบ้างนะครับยายเป็นไงเมื่อวานได้จักบาท
ได้20 บาท
20 บาทจากน้องบูมนะครับเนาะโอเคนะครับกับแฟนคลับน้องบูมก็ให้โชคอีกเนาะสองงวดนะครับเนาะแม่นว่ายาย
เออ
สองงวดโอ้บ่ได้คือสี่คักสี่แน่แท้
ถืกบ่ถืกนำหลานบ่
บ่ได้ซื้อเลยครับ ผมบ่ซื้อจักเที่ยครับ แต่ว่าทางคุณต้นมะขามบาดเนี่ยต้นมะขาม46นะ
เออ
ทางคุณถือ46
เออ
เลขน้องบูมเนี่ยที่จะมี
เอามื้อนี้วันที่เท่าใดแล้ว
คนถึกหลายบ่
บ่ฮู้
ก็จะมีคนถึกหลายอยู่ดอกแถว
เฮ้ยเจ้านายวันที่เท่าใดแล้วมื้อนี้
แต่ว่า
ที่17ครับ
11661เขาก็ซื้อหลายอยู่
มันออกแล้วตีเลขตัวนี้
ก็ซื้อ
ซื้ อกับตัวนิดก็หลายอยู่
16อ่ะ
เออ
เลขน้องบูมอะเนาะแสดงว่าเขาถึกหลายอยู่ด้วยนะครับ
เออ
นี่แหละครับมาหายายแล้วครับมาถามข้าวถามข้าวย้ายว่า เป็นจังไดโชคหมานร่ำรวยได้20 บาทบ่มีเงินซื้อสัญญาว่า <laughs> นะครับเนาะก็น้องบูมเดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวสิมาใหม่นะครับ มาเดี๋ยวสิพามาหาใหม่นะครับ
โอ้ยเงินซื้อก็บ่มี
เนาะ
ปานนี้เราบ่ให้เซ็นเนาะ
เออ
เซ็นก็อีมีเบิด160 บาท
โอ้ได้กำไรตัวถึง20
ถือ 20 บาท
บาทก็ได้ บ่ได้ถึกตัวไอ้นั่นตอนเนาะบ่ได้ถึกตัวไอ้เขาเอิ้นว่าหยัง
บ่ได้
อ่าน
บ่ได้ถึกตัวอันเนาะ
บัดนี้หาอีจาก็บ่เห็นอีจามาได้บัดน่ะว่าสิเซ็น
สามตัวตรงที่ยายถึงสามตัวหรือสองตัว
สองโตสองโต
โอ้ยสองตัวก็ถึงหน่อยอยู่
สองตัวเนาะ สี่สองตัวแล้วรถอ่ะ416รถแล้วเนาะอันนี้กำลังอย่างตากเขาว่าท่านเจ็บแต่
เสร็จแล้วเอาขึ้นมาแล้วนะ
โอ้
แล้วเดี๋ยวนี้ยังว่าพากันนั่งกินเหล้าอยู่เนี่ย
นะครับเนาะกันนี้แหละครับ คือยายถูก20 บาทนะครับ
เออ
ยายน้องบุ๋ม
มาไหนอันยินให้จักหน่อยได้ไหม
นะครับเนาะ
บ่หันยายกินผมบ่เอา
เอาน้อยเดียว
นะครับคือของน้องบุ๋มคือตัวนี้เนาะเดี๋ยวพาเบิ้งครับนี่ครับพาเบิ้งนะครับเนาะนี่ครับเนี่ยซี่ตรงนี้มักตัวนี้ว่าท่านว่าน้องว่ามักตัวนี้นะครับน้องมักตัวนี้ว่าท่านว่านะครับขอเบิ้งว่าที่มักตัวใดอีกนะครับน้องมักตัวนี้นะครับคือ16นี่ครับบางคนไปเบิ้งมันนี่ครับเนี่ย790มันบางคนเห็นนี่ครับนี่นะครับ
บ่
แล้วก็น้องมาซี่นี่นะครับเนาะคนเอาเข่าขึ้นเรามาไม่ไหมเนาะเอาเข่าขึ้นดักตากนะครับเนาะสมมติย้ายเพิ่นก็ถือกอยู่ครับถือกพอได้ค่าปลาทูอยู่ครับเราได้ค่าไข่หลานนะครับเข่าขึ้นแล้ว
เลย ก็ได้ซื้อไข่ให้หลาน
ซื้อไข่หลาน <laughs> แต่ว่านี่แหละครับมาอัปเดตย้ายนะครับวันนี้ครับอัปเดตย้ายของน้องบุ๋มนะครับ เด้อเพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นได้เงินเข้ามา20 บาทเนาะกด20 20เพิ่นก็ถึง20 บาท โอ้ยนึกว่ามันจะออก20เป็นครับเด็ด20แซวซาอยู่202เนาะ
20ก็ซื้อไว้
20ก็ซื้อไว้เนาะ
20ก็ดักไว้ตัวละ20คือกัน20ก็20
20ก็20
เอออัน1661ก็ตัวละ20เออเขาว่า เบิด160เด้อยายซั่นว่าเออซั่นดอกเซ็นไว้เด้อซั่นดอก
นะ วันละ60
เออ
นะครับเนาะนี่ละ
เอาเจ้าหมาแก้ก็อยู่พุ่นเด้อ เอายายเอามาแล้วเด้ล่ะ
งวดนี้
หิวมาใส่ละ
งวดนี้เขาจะบอกไงดอกมันน่ะเพราะว่า มันต้องบอกอีกคือเก่า น้องบุ๋มต้องบอกอีกคือเก่าเพราะว่า
มันว่าหลวงตาลงมาแล้ว
หลวงตาลงมาแล้วก็โอเคแล้วเนาะคันหลวงตาลงมาแล้วเนาะ
เห็นบ่ลอง เออเอามา
หลวงตาลงมาแล้วก็โอเคแล้วครับ
ยายโยนหลวงตาลงมาแล้วเด้อว่าซั่น ลงมาแล้วไปอยู่ไสลูกคือบ่นิมนต์อยู่บ้านเฮา พูนเขาวัดว่าซั่นว่า หลวงตาสิงห์แต่ละบ่ หลวงตา หมูแต่ละบ่ พระครูติ บ่ละซั่นว่า
หลวงตาของหมอเนาะ
ก็ยังว่าหลวงตาซั่นว่า
ยังว่าหลวงตา
เออหลวงตาชื่อจังไดลูก บ่ฮู้ซั่น เดี๋ยวมื้อนี้เอาแม่ พากันกอกเขา นอนหลับลองงอง อัน นั่งไปนั่งมาเล่นไปเล่นมา นอนหลับเอาหัวสั่นลงไป
นะ
โอ้ยนอนสนอกหลานกูเมากับบักโดมแล้วสนอก
อ่ะ
นอนเฮียงกันกับบักโดมแล้วสนอก
คันได้คันว่าเสียดายเนาะเสียดายเลขน้องบุ๋ม สองงวดเลยว่ะกับงวดนี้เนาะ งวดนี้มันบอกตรงๆเลย16แล้วมันบอกมันมักตัวนี้มันมักตัวนี้เนาะ
มักตัวนี้
มันบอกมักตัวนี้เนาะ
มัก
4 16มักตัวนี้ออกของมันเลยเนาะ
มักตัวนี้มันออกกี่ดีบ่ลูกอ๋อซั่นว่า
มักตัวนี้มักตัวนี้เนาะ ของน้องบุ๋มเนาะ
แม่นซั่นว่า โอ้ก็บ่มีเงินเอา
คือกัน ผมบ่เล่นเท่าไหร่
ก็บอกกัน น้องสุก บอกนายบอก6116เด้อ แล้วก็ซื้อ2002ในกันไว้ แล้วก็ไปซื้อตัวละ5 บาท
นะ ไม่ใช่สุกถึง5 บาทอีก
5 บาท โอ้คนบ่เคยซื้อเลขเนาะ
อ๋อดวงดีคนบ่เคยซื้อเทคคนบ่เคยซื้อเนาะเขาสิดวงดีอะยาย เนาะ
อันข้าฉันไปไหนเราได้ยิน ญาติบอกเลขนี่ ฉันมักถูกโดยอยู่นะสันว่าอ้าว
ผู้ใด อ๋อเรานี่บ่
เออแฟนเพิ่น
อ๋อแฟนเพิ่น
ฉันจะมักถูกตัวสันว่า
อ่ะ
วันนี้ ก็เห็นจกกันมา40 บาทเนาะ เอา ว่าตั้งแต่มันซื้อ ตัวละ20 ซื้อตัวละ10
นะ
ซื้อตัวละ5 บาทว่าซั่นว่า
เออ
โอ้ยฉันก็ถูกเหมือนกันซั่นนะ
คือ5 บาท
อืม หลานนี่อยู่นะหลานนี่อยู่นะมันบอกว่าซั่นว่า
เออ มันบอกตลอดอะละคันมันเดี๋ยวช่วงเนี้ย เริ่มหมานแล้วเริ่ม
คันมันสิบ่บอกนี่มันสิบ่บอกเลย
บ่บอกเลย เป็นจังได๋ก็บ่บอกมื้อนั้นแหมผมว่าจะมาถ่ายเพิ่นกลับ นะครับให้มาเบิ่งเนาะ บ่ยอมบอกบ่ยอมหยังฮือฮืออย่างเดียว
มันบ่ทันได้ดิ
มันได้แล้ว
มันต้องฮะ
มันได้แล้วตอนมาหามันอีกคือเก่ามาหามันเพื่อมันจะบอกตัวเก่าว่าน่ะ
มันได้แล้ว
มันบ่บอกเนาะบ่ยอมบอกเลย
อืม
หลวงปู่บ่มาซะแล้วล่ะหลวงปู่บ่มาหาเพิ่นซะแล้วล่ะ
อืม
ไอ้หลวงตาบ่มาหาเพิ่น เมื่อใดหลวงตามาหาเพิ่นน่ะบ่ต้องบอกแล้วย่างโดยโดยไปซี้ใส่รถปั๊บปั๊บปั๊บเลยซี้อะ บ่ต้องบอกยาก คันหลวงตามาหาเพิ่นแล้วอะ คือปั๊บปั๊บปั๊บเลยล่ะคุณ มาล่ะมากับแม่มันเหรอนะครับเนาะ บ่ซี้บอกยาก
อยู่ในห่อน่ะ ของกูบ่ได้เอาใส่บอก
ฮะ
นี่ มาแล้วพระเอกน้อยมาจากไส น้องบูม
มา มาเร็ว
นี่แหละครับนี่ นะครับ
จึดถึงจึดถึงจึดถึง
คือเป็นสีหนามุยๆแทบมื้อน่ะ
นอนตื่น
เป็นจังได
ตื่นนอนมื้อหนึ่ง
ไหม
ตื่นนอนไหมจ้ะ โอ้ยเล่นรถรถแล้วมาแล้วเออตื่นเล่นรถเลยแล้วเนาะ บ่ได้สนเนาะ
บังคับให้แม่ใหญ่ลากเขา
นะครับมีลากเขา
เออพอมันได้ลากน้ำ แดดก็ฮ้อนๆเหี้ยก็แตกสะสะสะ หน้าเขียวเบิดแล้วซั่นดอก
<laughs> เออ
เออเตะเขาเตะเขาทวนทวนซั่นว่าเตะเขา
<laughs> เตะเขาต้นๆเลยจ้ะ
เออ
เออ คักใช่ป่ะ นะครับ นี่แหละครับของ ยายก็ถึง20 บาทโอ้ยายเนี่ยเราก็ถึกน้ำอีก5 บาทครับนะมาซื้อกับหลานถึง5 บาทนะครับเนาะ โอ้ค่าขนาดนะครับเนาะ นี่แหละเกินว่าคนเฒ่าอยู่ในบ้านเขาก็สิเล่นทำนี่แหละครับเล่นเดี๋ยวว่าบ่อยู่ไสดอกครับ ผู้เฒ่าก็จะมีซ้ำนี่ก็สิซื้อซ้ำนี่แหละเนาะครับเนาะ
เออซ้ำนี่แหล้ว
เออซ้ำนี่ละ ก็โอ้ยถือ5 บาทดีใจเฮียงดีด้วยน่ะแต่ละคนเนาะผู้เฒ่าเนาะ
ดีกว่าขาดทุน <laughs> ดีกว่า
คนบ่เคยซื้อเนาะ เนี่ย
ดีกว่าที่บ่ได้จักบาทติ
เออดีใจ แมนแมนแมน นะครับเนาะ
ยังละเออ
นี่แหละคือน้องบูมกลับมาแล้วครับนี่แหละเขาเรียกว่ากลับมาอีกครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งนะครับ ก็เด็กน้อยมีเส้นคือว่าธรรมดานะครับหลวงพ่อใหญ่เพิ่นมาหานะครับเนาะ
มันจะไปเบิ่งอีหยังแนวอีหยัง
นี่ครับน้อยยาย
ลางมือมันจะนับมือมัน
นับมือ
อืม นับมือมันวันซูทีอีหยังของมันนับไป
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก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 
<laughs> จะนับนิ้วของมันไปจังซี่
อืม
นั่นแหละครับ ก็อย่าลืมนะครับเนาะ อย่าลืมฝากผลงานไว้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาติดตามอีกครับ
นับ
เมื่อใดดีๆเดี๋ยวผมจะมานะครับผมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับสำหรับน้องบูมนะครับเนาะสำหรับแฟนคลับน้องบูมนะครับเนาะ
นับจังซี่กันเฮาเหลียวเบิ่งซี่ๆนะเฮาปั๊บเนาะ
ที่หน้าปั๊บเลย
เออซี่หน้าเฮาไว้ บ่ให้เฮาหัว มันสินั่งนับของมันนั่งนับของมันแล้วมันก็ซี่ไปของมัน ซี่ขึ้นพุ่นซี่ไปพุ่น ซี่ไปทั่วทีป แต่ว่าความเว้าของมันเนี่ยโว้ยว่าแต่มันเว้าขึ้น ฉลาดกว่าแนวใดอีก
สวัสดีครับก็ได้ฟังยายไปแล้วนะครับเนาะนี่ครับฟังยายไปแล้วนะครับเอาก็ มาอัปเดตยายนะครับเมื่อนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับขอฝาก ช่องสไตล์ธนากรไว้สักคนนึงนะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สไตล์ธนากรด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ